ก็สวัสดีวันอังคารที่ 9 เดือน 9 ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วเจมนะ สวัสดีครับ เรามาอยู่ของทางด้านคลิปเกมเศรษฐีเหมือนเดิมเนาะจะเป็นคลิปเกมอะไร <laughs> ไปนอกจากเกมเศรษฐีนะครับ ก็เวลาที่ผมอัดตอนนี้คือ7โมงเช้านะ วันนี้นะครับมาอยู่กับของทางด้าน ID หลักนะครับ ผมจะมาตามล่าน้องกิกิเพื่อนก็ตัวละครนี้นะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่ไม่ค่อยได้มีคนตามหาใช่ไหมเพราะว่ามันเป็น skill เฉพาะแบบอารมณ์แบบพื้นที่เพลิงอะไรเงี้ยอาจจะซ้ำๆเบื่อๆใช่ไหมแต่ผมอะชอบโมเดลน้องนะครับแล้วก็อยากจะลองตามหาดูไม่รู้ว่าจะปิดหรือเปล่านะครับก็ไปรอดูกันเนาะคือจริงๆอะผมไม่ต้องบอกว่า ไม่ได้ตามหา เอาตัวละครอีโวนะครับผมตามหาการ์ดตำนานครับซึ่งมันก็ใช้เดียวกันกับ5ใบเหมือนกับตัวละครอีโวแหละเพื่อนไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเนาะเพราะเป็นอีเวนต์ jackpot นะครับก็มีคนปิดเว้นปิดเยอะปิดน้อยอะไรเงี้ยนะครับอ่ะช่างมันแล้วกันเพราะว่าอันนี้เป็น ID หลักผมอะผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับแล้วก็ มีอีก2 ID นะครับอันนั้นผมจะเก็บเพชรไว้ประมาณสัก30,000ค่อยทำส่วนอีก ID รองนะครับเดี๋ยวเวนจี้ ว่าไงค่อยดูกันทีนึงแล้วกันเนาะถ้ามันแบบมันมีมาล่อหรือว่าอะไรนะครับโอเค อ่ะก็จะเป็นเวนแบบ mega ครับซึ่งอัตราการสุ่มนะครับเพื่อนๆก็มีบอกนะ rate น่ะจะอยู่ที่เท่าไหร่นะดูสิ ไหนวะ เวนการ์ด <laughs> นี่ครับอยู่ที่ mega เนี่ยอยู่ที่ 3.4 ครับเพื่อนก็ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ที่คาดผมนะครับ 6.5 แล้วก็โบอยู่ที่ 15% ครับซึ่งโบเนี่ยจะออกง่ายสุดเนาะ อ่ะก่อนจะไปครับเดี๋ยวผมจะเปิดไอ้พวกนี้ให้ดูแล้วกันเนาะเป็นแพ็คสติกเกอร์แล้วก็จี้ครับอันนี้ก็จะเป็นจี้ที่ได้จาก login แล้วก็เป็นการเล่นนะครับ อ่ะก็เป็นจี้เกลือๆนะครับไม่มีอะไรนะ นี่ครับเพื่อนแจกอีกนะครับจี้หนึ่ง เฮ้ยอุปกรณ์เขียนแบบเรืออากาศก็ได้นะก็ได้เพราะว่า เป็นนี้มีของให้แลกใช่ปะนะครับเดี๋ยวเราไปแลกกัน อันนี้เป็นแพ็คสติกเกอร์นะครับไม่มีอะไร เนี่ยมันจะมีแพ็คมาเนี่ยให้แลกเพื่อน ซึ่งถ้าใครมี โดนก๊อปปี้นะครับแล้วก็หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบไกเซอร์เพื่อนสามารถมาแลกได้เนาะก็จำกัด2ครั้งต่อกิจกรรมนะครับ แต่ผมแลกไปก่อนนะครับ โอเคแลกไป เป็นงานที่แลกไปเลยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ละ แล้วก็อันนี้เป็นราชาถุนิเทศครับซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะก็แลกไปครับอ่ะ โอ้ย อ๋อมันได้เอสมา1ชิ้นเหรอ โหน่าทำเหมือนกันนะ <laughs> ทำเบนจี้หรือเบนการ์ดดีปะ อันนี้เริ่มสับสนแล้วครับเริ่ม เหวี่ยงละ ทำเบนจี้นี่โอกาสปิดเยอะกว่าใช่ไหม มาแต่ไหนๆแล้วแต่ผมจะทำการ์ดมากกว่าเพื่อนอ่ะไอ้ที่หลักผมขอทำการ์ดแล้วกันเนาะเพราะจี้ผมก็เยอะแล้วนะครับไป เดี๋ยวเราไปทำจี้ดีลองแล้วกันเนาะเพราะว่าไอดีลองผมอยากจะได้จี้อีกประมาณสัก3จี้ครับซึ่งถ้าได้3จี้ปุ๊บผมจะดองเพชรยาวแล้ว แล้วก็ไปรอทำเว้นการ์ดนะครับอ่ะ ที่ผมได้เพชร500นั่นเพื่อนก็ ไม่รู้ออกได้ไงครับ มาหรือเปล่านะ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันครับสาทำเว้นให้ดูละอันนี้ใครที่อยากดูเว้น ตัวละครเนาะก็ ไม่รู้ใครขอนะแต่อยากทำเองเฮ้ยมาแล้วครับเงากิกิ1ใบครับ โอ้โหอัญมณีครับเพื่อนก็ น่าจะบวก8ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะ ใช้คำว่าน่าจะนะ เงากิกิครับเพื่อนๆมาหน่อยได้ไหมมาหน่อยได้ไหมรัวๆได้ปะ รัวๆหน่อย ถ้าสุ่มครบ 2,000 3,000 เนี่ยมันจะได้แพ็กการ์ดปะ โบครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ อ๋อสุ่มทุก20ครั้งเพื่อนเราจะได้เป็นของทางด้านอันนี้มาครับเพื่อน เป็นแพ็กการ์ดเนาะก็ได้แหละนะครับได้แหละ เดี๋ยวผมไปดูดิว่าลูกบาศก์แตงโมมัน ช่องจดหมายหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ถ้าลูกบาศก์เต็มเนี่ยมันจะใส่ช่องจดหมายให้นะครับอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะ อ๋อได้แพ็กการ์ดนี่มาครับ A ถึง A บวกนะก็ rate ก็เพิ่มนะผมว่า ไอ้การ์ดเนี่ยมันก็ มีโอกาสปิดเว้นได้เยอะเหมือนกันเพราะผมก็เคยปิดเว้นจากพวกนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งขาดใบ2ใบอะไรเงี้ยมันออกเนาะ ขอแลกผงแป๊บหนึ่งนะครับ ผมไปแลกผงแล้วก็ไปหมุน ไอ้นี่กันลูกบาศก์แตงโม สมัยนี้มันไม่ค่อยแบบว่ามีเว้นลูกบาศก์ไหมเราหมุนละผมอยากจะให้แบบว่ามันมามากๆเลยเพื่อนเพราะว่าอยากจะหมุนลูกบาศก์เหมือนสมัยก่อนมากเลยครับ ทำให้แบบหมุนลูกบาศก์อะ <laughs> เมื่อกี้นี่เกลือนะเกลือมากๆเลยนะฮะ ช่างมัน ก็รวมประมาณ10,000 13,000 14,000ครับเพื่อนๆไม่รู้จะปิดเว้นหรือเปล่านะ โอ้โบออกรัวนะครับโบ 16% นะ เงา 3% อ่ะเพื่อนก็ ไม่รู้ว่าจะมาเปล่านะ ลองดูแล้วกันอุ้ยมี S ด้วยนะครับ S นี่ออกบ่อยอยู่นะจิ้มไม่โดนนะครับ โหเมื่อกี้เงาอีกแล้ว เงานี่ออกซ้ายขวาบ่อยมากครับเดี๋ยวผมจะจิ้มขวารัวดิขวารัว โอ้โหลูกบาศก์แตงโม2ลูกติด ขวารัว200เพชรนะครับอโบนะ ยังไง โหขวารัวไม่ออกเลย อ่ะพักก่อนนะครับ ไปหมุนลูกบาศก์แตงโมต่อ2ลูก ลูกนึงอยู่ในจดหมายนะช่างมันแล้วกันนะขี้เกียจหมดละ อ่ะ มาต่อครับ ไม่น่าจะปิดนะผมว่าถ้าผมทำเวนจี้เนี่ยโอกาสปิดเยอะกว่านะเพราะว่าผมมี S 1ชิ้นอ่ะ ผมเลือกมาทำเป็นการ์ดนะ คิดมหันแบบคิดผิดมหันเลยนะครับ ก็เป็นวิทยาทานแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าสุ่มทำไปทำไมอ่ะเพื่อน โหได้ S เอ้ยไม่ใช่ได้ S S ออกนะครับแต่จิ้มไม่โดนเนาะออกแต่โบครับ ไม่น่าจะปิดอ่ะเพื่อนๆ คือถ้าเราแบบว่าเดี๋ยวไปทำจี้ตอนนั้นก็ทันนะ 6,000 อ่ะ ผมว่าได้จี้หนึ่งด้วยแหละ 6,000 เนี่ย แต่ผมอ่ะ ใจผมมันอยู่กับกิกิแล้วนะครับ ชื่อตัวละครก็กินขาดละกิกินะเพื่อนๆ กิกี้ก็ได้นะกิกี้ก็รู้สึกว่าน่ารักกว่านะครับกิกิ ไม่ออกจริงๆก่อนเพื่อนยากชิบหายเลย 3% ผมจิ้มผิดหรือว่ามันไม่ออกวะ น่าจะเป็นเพราะว่ามันไม่ออกเลยกันเนาะเพื่อน ผมน่าจะจิ้มไม่ผิดแหละ พอที่จิ้มมาเนี่ยยังไม่เห็นเงากิกิเลยเพื่อน อ่ะโบครับไม่รู้เอามาทำไมนะ ได้เอสมาแค่ชิ้นหนึ่งมั้งผมว่านะ อู้ ยาก ยากเหี้ยๆเลยเพื่อน คนออกดีก็ออกดีไปอ่ะคนไม่ออกก็เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้อ่ะใครที่จะดูผมสุ่มเนาะก็อ่ะบอกให้ผมทำเว้นนี่ดูไว้แล้วกันนะ <laughs> ว่าเป็นยังไงครับเว้นของกิกินะมาสุ่มไปดูแล้วนะครับ ส่วน ID อีก ID นึงผมน่าจะไม่ได้สุ่มเนาะก็เดี๋ยวรอสัก 30,000 ค่อยทำทีเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ มาสุ่มให้ดูแล้วนะครับเป็นวิทยาทานอันยิ่งใหญ่เลย ดองมาทำไมวะเนี่ย ดองมาแบบ 2-3 อาทิตย์ 10,000 กว่าเกือบ 20,000 โอ้โหไม่ออกจริงๆเพื่อนเห็นปะถ้าผมทำเว้นการ์ดอ่ะอาจจะปิดแล้วครับตามที่บอกนะ อ่ะลองดู10เพชรบ้างดิ ผมไม่จะสุ่ม10อ่ะเพื่อนเนี่ยมันได้แต่อย่างเงี้ย แล้วจี้ผมก็เต็มการ์ดผมก็เต็มครับมันได้แต่ตั๋วพรีเมียมครับ ผมก็เลยสุ่มที100ไปเลยจบๆนะครับถ้ามันไม่ปิดก็คือไม่ปิดอ่ะ สมัยนี้มันจะพอมันออกยากขึ้นปะเพื่อนเดี๋ยวผมคิดเองวะ ดูดิ 10,000 10,000ได้เอบวกอันหนึ่งเพื่อนอ่ะ ก็ คิดเห็นยังไงครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะว่าเวนนี้ว่าเพื่อนๆ บอกคิดว่ามันยากหรือเปล่านะก็โหได้เพชรมา 1,200 นะครับ กดเต็มนะเต็มก็เปิดแม่งเลยแล้วกันนะเพื่อนๆโอเค โอ้โหเงามาเพื่อนเห็นไหมเงามันออกง่ายมากครับจากไอเนี้ยจากแพ็คนะ ก็ตอนแรกผมได้เงาที่มันเล่นมาจากตรงนี้แหละนะครับ แต่สุดท้ายก็ ไม่ถึงฝั่งฝันแล้วเพื่อนเรามาได้แค่นี้ครับ ดิ โห เพื่อนเอสใบหนึ่งนะครับ 12,000 ก็โอเคตอนนี้แล้วกันนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดครับตามที่เพื่อนเห็นเลยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันนะไปแล้วบ๊ายบายครับผม